ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันกับผมอีกแล้วนะครับ ในทางช่องนายสิบนายห้อยเกษตร Channel นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำนะครับ ฮอร์โมนนมสดนะครับ สูตรนี้นะครับ รวดเร็วทันใจไม่ต้องหมักนะครับ เร่งดอกเร่งผลด้วยนะครับ ได้ผลดีครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ หาได้ง่ายๆนะครับผมครับ อ่ะ อันที่หนึ่งนะครับนี่ เป็นนมจืดนะครับ ตาอะไรก็ได้นะครับ นมจืด อันที่สองนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันที่สี่นะครับ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่จะใช้ผสมส่วนต่างๆนะครับ อันที่ห้านะครับ ขวดนะครับ หกนะครับ กลวยนะครับ ทำฮอร์โมนเสร็จแล้วนะครับ ใช้กลวยกรอกลงไปจะได้ไม่หกนะครับ วิธีการทำฮอร์โมนนมสดนะครับได้นมสดมาแล้วนะครับ เทนมสดลงในภาชนะที่เตรียมไว้เลย เทลงไปเลยครับ นี่ไม่ต้องหมักนะครับผมครับ ได้นมสดแล้วนะครับ ตามด้วยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะครับ สามารถนะครับช่วยบำรุงรากนะครับ ของพืชได้ดีนะครับผมครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ใส่ไปหนึ่งฝาก็พอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ คนคนคน
จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ
ผสมเสร็จแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับ มีนมสดนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะได้ประมาณนี้ นี่ ต่อไปนะครับ เราก็ได้ฮอร์โมนนมสดแล้วนะครับ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ขวดนะครับ เทใส่เลยนะครับ เพื่อจะได้ไม่หกนะครับ ง่ายๆ เทเลย ถ้าเพื่อนๆจะทำปริมาณ มากๆนะครับ ก็เพิ่มสัดส่วน ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ปิดฝา ส่วนฮอร์โมนที่เราทำมาแล้วนะครับ เราต้องเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เท่านี้ก็ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ อัตราสัดส่วนที่นำไปใช้นะครับ จะเป็น สอง ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ฉีดพ่นนะครับ ตามพืชผักครัวเรือนนะครับ พริกมะเขือนะครับ จะทำให้ ออกดอกดีนะครับ ติดผล ดีนะครับ แล้วก็ใบเขียว สวยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เราก็ได้ฮอร์โมนนมสดกันแล้วนะครับ ท่านใดนะครับ ที่สามารถนำไปใช้แล้วนะครับ ได้ผลก็อย่าลืม คอมเมนต์มา ใต้ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ